ครับ
คุณผู้ชมคะในช่วงเวลานี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่คนไทยทั่วประเทศต่างร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะสำนักงานคปภ.ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่จัดพิธีถวายความอาลัยอย่างเรียบง่ายและเต็มเปี่ยมไปด้วยความจงรักภักดี สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าสำนักงานคปภ.จัดพิธีแสดงความอาลัยถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณสำนักงานคปภ.ถนนรัชดาภิเษกกรุงเทพมหานครโดยมีนายชูฉัตรประมูลผลเลขาธิการคปภ.เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารข้าราชการและพนักงานเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงบรรยากาศเป็นไปด้วยความสงบและความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ในพิธีได้มีการยืนสงบนิ่งเป็นเวลา เก้าสิบสาม วินาทีเพื่อถวายความอาลัยและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยตลอดพระชนมาชีพจากนั้นผู้เข้าร่วมพิธีได้ร่วมกันลงนามถวายความอาลัยเพื่อแสดงความจงรักภักดีอย่างสุดซึ้ง สำนักงานคปภ.และบุคลากรทุกคนต่างน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงอุทิศพระวรกายปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยพร้อมกับยืนยันนะคะว่าจะนำแนวพระราชดำริมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อสืบสานพระราชปณิธานในการทำความดีเพื่อประเทศชาติต่อไปค่ะ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาติดตามเหตุการณ์สาวไทยเสียชีวิตอีกหนึ่งรายแล้วในพื้นที่ของปอยเปตฮะต้องสงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับพวกสแกมเมอร์หรือเปล่าแต่ว่าเขมรเนี่ยยึดร่างเอาไว้ไม่ยอมส่งให้บอกว่าจะเอาไปชันสูตรเองครับ
กุ้งคู่ช่วยอะไรคุณได้บ้าง กุ้งคู่แก้เคล็ดขัดยอก แก้แมลงสัตว์กัดต่อย แก้อาการคัน เคล็ดขัดยอก แมลงสัตว์กัดต่อย อาการคัน นึกถึงน้ำมันตรา กุ้งคู่
เมื่ออยู่บนจุดสูงสุด เป้าหมายต่อไป คุณไม่ได้แข่งกับใคร นอกจากตัวคุณ ความสำเร็จและคุณคือสิ่งเดียวกัน Mu X The Next Peak สู่จุดพีคใหม่ของชีวิต
น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
โลกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เอนฟาโกร A plus สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิตย์ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ
ชมเลือก เอนฟาโกร A plus
มาม่าโอเครสหม่าล่าเนื้อ
เทพไทยป้องกันฟันผุได้เหรอครับ
ได้สิคะ เทพไทยมีทั้งฟลูออไรด์และสมุนไพรเข้มข้น จึงป้องกันฟันผุได้ดี ดูแลทั่วถึงทั้งช่องปาก แม้ใช้แค่นิดเดียว เราจะบีบเต็มแปรงให้เปลืองทำไมล่ะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
มีรสอ่อนโยนด้วยค่ะ
มิชลินคิดค้นนวัตกรรมใหม่อีกครั้ง ด้วยเทคโนโลยีมิชลินอะคูสติกช่วยลดเสียงรบกวนในห้องโดยสาร ด้วยการดูดซับเสียงและแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนน มิชลิน Motion for Life
เขาจะมา
Head and Shoulders ใหม่ เธอไม่รังแคหรอ
ไม่มี
Head and Shoulders ใหม่ ช่วยขจัดรังแคและปกป้องหนังศีรษะนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง ใช้ Head and Shoulders เป็นประจำ ช่วยขจัดรังแค
จากผู้พันถึงชาว Free Fire ซื้อ เค เอฟ ซี Booyah Box วันนี้เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท รับ Exclusive Items ในเกมจัดเต็ม เอาไปไต่แรงคมๆกันได้เลย แล้วผู้พันยังสร้าง Craft Land ให้เดือดกันต่อ Booyah Box วันนี้ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้
ไม่กล้ายิ้มเพราะกลัวเห็นริ้วรอยผิวหย่อนคล้อยแล้วก็ ใช้ Olay Super Collagen Peptide ช่วยลดเลือนห้าริ้วรอยแห่งวัยอย่างเห็นได้ชัด เต็มที่ได้ อารมณ์ไหนคือไม่กลัวเรื่องริ้วรอย
คุณว่าเด็กคนนี้เป็นนักดนตรีได้ไหม
เอส ยี่สิบหก Gold สาม ผสมแอลฟาสฟิงโกไมอิลิน ทุกจินตนาการอาจเป็นจริงได้ เอกสิทธิ์เฉพาะ เอส ยี่สิบหก Gold สาม และ เอส ยี่สิบหก Gold Pro สี่
อุ้ยผมขาด
หลุดร่วง
ปัญหาผมขาดหลุดร่วง พุ่งตรงมาใช้แชมพูไบโอเวทเลย เพราะสกัดจากสมุนไพรถึง เจ็ด ชนิด ช่วยลดผมขาดหลุดร่วง ทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย มีผลทดสอบยืนยันด้วยนะคะ
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
มีครีมนวดและ hair tonic ด้วยค่ะ
มาม่าโอเครส Hot Korean อันนี้ขายดีสุดเลยนี่
กินได้กลิ่น ช่วยจัดการกลิ่นปากต้อง Darlie Double Action มี Darlie Mint สกัดเข้มข้น ช่วยลดแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปากหอมทันที ต้อง Darlie Double Action ใช้เลย
เด็ก gen อนาคตต้องก้าวให้ทันโลก แม่ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้เขา ไฮ คิว ยู เอช ที รวม ห้า สารอาหารและผสมกอส แอล ซี ฟอส ให้ลูกสร้างสรรค์สิ่งใหม่ในแบบของเขาเอง ไฮ คิว ยู เอช ที แม่ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
สนับสนุนโดย ยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว โอริโอ เลือกหลอด แอล อี ดี บี วัน อยู่เคียงข้างคุณไปยาวๆ ไดอะบีเดิร์ม ตัวยายูเรีย รักษาผิวแห้งแตกเป็นขุย ใช้ไดอะบีเดิร์ม New Yaris เอ ที Hybrid จังหวะที่ใช่ในแบบเรา
แปดโมงยี่สิบสามนาทีนะครับคุณผู้ชมมีรายงานสาวไทยเสียชีวิตเป็นรายที่สองในพื้นที่ของปอยเปตฝั่งเขมรอีกแล้วแล้วครั้งนี้เนี่ยคือไทยพยายามจะขอนำร่างของเธอกลับมาแต่เขมรยังไม่ให้ครับดึงเอาไว้เพราะต้องการจะเอาไปชันสูตรเอาเองแต่ว่ารอบนี้เนี่ยถ้าเขมรชันสูตรเองเราไว้ใจหรือเปล่าล่ะ
ค่ะ
ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวมีรายละเอียดให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้พาไปดูเหตุการณ์สุดสลดใจในพื้นที่ของกุฏิวัดแห่งนี้หน่อยมีพระคนหนึ่งเนี่ยพระรูปหนึ่งป่วยโรคอืม
อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชมเป็นหนุ่มที่ชอบดื่มหนักนะคะดื่มหนักมากถึงขั้นว่าเมียเนี่ยเก็บข้าวเก็บของไปไปไปอยู่ที่อื่นป้าถ้าอยากดื่มหนักขนาดนี้แต่ปรากฏว่าในวันรุ่งขึ้นเขาไม่ได้หยิบกระเป๋าอะไรออกไปไหนเลยเพราะว่าเขาเสียชีวิตค่ะ